พูดถึงพูดถึงกิจกรรมกับงานในวันนี้หน่อยค่ะ
ก็วันนี้นะครับก็จัดกิจกรรม อาขอบคุณลูกค้านะครับ เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยเราเนี่ยก็จัดกิจกรรมนี้เพราะว่าเรามีความฝันนะครับ ก็เชื่อว่าลูกค้าของเราก็มีความฝันเหมือนกันนะครับเราก็เลยจัดกิจกรรมนี้ Colly Exclusive Party นะครับวาดฝันวันเจมโฟร์ทนะครับที่พี่ๆนักข่าวมากันวันนี้ครับ
วันนี้กิจกรรม
นะครับ
พอได้
จะมีอะไรบ้างคะ
วันนี้กิจกรรม ที่ที่ที่วางไว้นะครับ ก็จะมีมินิคอนเสิร์ตนะครับ ที่น้องๆจะ ร้องเพลงนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมเซอร์ไพรส์ให้กับกลุ่มลูกค้านะครับที่ได้ ที่มีความมีโชคดีวันนี้นะครับ ที่ได้มาวันนี้นะครับผม
อ่ะยังเจมโฟร์ทเตรียมตัวยังไงคะได้เจอแฟนๆใกล้ชิดขนาดนี้
ครับก็เตรียมวาดรูปมาจากบ้านแหละครับ เตรียม ผมคิดว่าผมอยากวาดหมูเด้งมากเลยแต่ มีมีแอบคนแอบเห็นเมื่อกี้มีคนวาดหมูเด้งด้วยน่ารักดีครับ ก็เป็นการดีนะครับที่จะได้มาทำกิจกรรมสนุกๆกับแฟนคลับนะครับวิวก็สวยเหมือนกันเป็นแบบวิวแม่น้ำเจ้าพระยาครับก็
ชอบไหม
ครับ
ชอบไหม
ชอบครับชอบครับ
อ่ะพี่เจมส์เตรียมตัวยังไง
ครับผมเอ่อก็ผมก็ชอบวาดรูปอยู่แล้วแหละก็พอได้มาวาดแบบริมแม่น้ำอย่างนี้ด้วยแล้วก็พอได้มาเอ่อทำกิจกรรมร่วมกับแฟนๆด้วยก็ใกล้ชิดครับแล้วก็เอ่อมีอะไรสนุกๆรออยู่แน่นอนครับ
อืม
หลายคนอยากรู้ว่า เอ๊ะทำไมถึงเลือกน้องสองคนเป็นพรีเซนเตอร์
ง่ายๆเลยครับต้องบอกเลยว่าปีนี้เราโชคดีต้องบอกว่าเราโชคดีที่ได้น้องสองคนมาเพราะว่าน้องเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นบุคคลตัวอย่าง นะ บุคคลตัวอย่างเลยนะครับว่าเป็นไงอวยอวยยศเลย
โอ้ตัวใหญ่ยังไงครับ
นะครับอวยตัวอย่างเลยคือตัวตัวอย่างนะครับที่ยังเด็กอยู่นะครับแล้วก็ตั้งใจทำงาน รูปร่างหน้าตาดีอ่า
อันนี้จริงนะอันนี้
หล่อเหลา
อ่ารูปงามเงี้ย
อ่ารูปงามนะครับซึ่งน่าจะเขาเรียกว่าสามารถส่งต่อแมสเสจให้กับกลุ่มลูกค้าที่อยู่ในประเทศไทยได้นะครับให้ให้ให้เขารู้สึกว่าสินค้าเนี่ย ทานแล้วก็จะหน้าตาดีเหมือนเจมโฟร์ทผิวพรรณดีนะครับนะ แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ
ค่ะ feedback หลังจากมีน้องๆมาเป็นพรีเซนเตอร์อะค่ะ เป็นยังไงบ้าง
จริงๆเราวางเป้าว่าสินค้าตัวที่น้องถือนะครับ
ค่ะ
จะโตประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เชื่อไหมครับตอนนี้โตมากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว
เก่งมากทุกคน
แสดงว่าก็มีโอกาสต่อต่อน้องไปเรื่อยๆ สัญญาต่อไปเรื่อย
แน่นอนครับแน่นอนเพราะว่า ยังไม่ทันพูดเลย
สุดยอด
นะครับ
สุดยอดครับครับครับ
โอ้ยน่ารักมาก
อ่าเพราะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางโรงงานเนี่ยก็ได้วางแผนไว้แล้วนะครับว่าอยากจะ เพิ่มลายสินค้านะครับที่จะเป็นโปรเจกต์ใหม่นะเพราะจริงๆเราอ่ะถ้าทำสินค้าแล้วต้องดี นะครับดียังไงนะครับหนึ่งเลยคือคุณภาพดีนะครับสองคือต้องราคาดีอ่าสามคือต้องปลอดภัย นะครับผมถ้าไม่ดีสามอย่างนี้เราไม่ทำ นะครับผมโปรเจกต์ใหม่ก็คือต้องมีสามอย่างนี้แล้วก็จะเป็นโปรเจกต์ที่ เรียกว่าเรียกว่าเรียกว่าทุกคนอ่ะใช้อยู่แล้ว แต่แค่เราเนี่ย เติมเต็มให้กับพี่ๆแล้วก็ประชาชนทุกท่านในประเทศไทย ได้ทดลองใช้ ไม่แน่อาจจะมีสองท่านนี้แน่
แต่ว่าสิ่งจำเป็นไม่ได้มีแค่สามก็ได้มีสี่อ่ะ
คุยกับโรงงานไปแล้วครับ ก็เป็นในกลุ่มของสกินแคร์แล้วก็
เอาล่ะ
cosmetic นะครับ ที่ทาง Colly จะทำ
โอ้ย
นะครับผม
ลูกลูกค้ามีโอกาสได้เห็นน้องๆแบบขายผลิตภัณฑ์ในรายกงรายการหรือว่าในเอ่อโซเชียลเนาะบ้าง
ชอบ
ในโซเชียลครับ
ไหมคะเป็นไงคะ
ใช่ครับ
เห็นครับเห็นครับเห็นครับ
เที่ยวยังคะ
คือคือต้องบอกว่าเหล่าด้อมนะครับของของน้องๆเนี่ยเหนียวแน่นมากทั้งใน X ด้วยทั้งในโซเชียลต่างๆ เนี่ย คือแค่เห็นน้องยังไม่เห็นสินค้าเนี่ยก็ เขาเรียกว่ากดตะกร้ากันเรียบร้อยแล้วอ่าแค่เห็นเงาก็พอนะครับถ้ามีน้องสอง่คน
อ่า นี อุ้ยอย่างนี้
เชื่อไม่เชื่อ
อุ้ยเขิน
เนี่ยแค่แค่แค่เห็นทรงผมเจมส์เนี่ยก็เฮ้ยใช่แล้วแหละกดเลย
อ่า
ตั้งแต่ตอนแรก Colly เขาจะมีแบบเรียกว่าอะไรอะ preview ก่อนเป็นเงา
อ่า
ใช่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 
ใช่ไหมตอนแรกที่ปล่อยมาใช่ตอนนั้นก็เห็นแบบแฟนๆก็แท็กกันมาใน Twitter ในนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
เยอะมาก เยอะมาก เยอะมาก
เคลมได้เลยไหมว่าแบบเออดียันเงาเลยหล่อยันเงาเลยแบบ
เออ
หล่อยังเงาจริง จริง
เออ อุ้ย
คือลงรูปน้องใน ไอ จี ทีไรโอ้โห มาคอมเมนต์แบบ
นี่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนะครับ
ถ้างั้นลูกค้าต้องซื้อเอาน้องไปเป็นพรีเซนเตอร์หลักที่แบบทุกตัวไปดีกว่า
ตัวอื่นนะเหรอ
ใช่
ไม่แบ่งคนอื่นเลย
ไม่ต้องแบ่งหนูไม่ทุกอย่างมันดูโอลงตัวแล้วค่ะ
อ่าลงตัวครับลงตัว คือกว่าจะได้
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เอาเท่าไหร่ดี
<laughs> คือง่ายกว่าจะได้น้องนะครับ ทางทีมในบริษัทเนี่ยก็เลือกมาแบบสามสี่ห้าคน แต่เชื่อไหมครับพี่ๆ ทุกคนในบริษัทเลือกคู่นี้คนเดียวคู่เดียว ไม่ยอมให้คนอื่นขึ้นมาเลย
โดดเด่นของคู่นี้
นะฮะ คือก็เป็นความโชคดีของเราด้วยนะครับ ที่น้องก็ตอบตกลงเป็นเขาเรียกว่าเป็น brand ambassador แล้วก็เป็นอ่าพรีเซนเตอร์ให้กับสินค้าตัว Colly กูต้าซี
ครับ
เจมส์โฟร์ได้ยินอย่างนี้เป็นไงคะใจฟูเลย
นะครับ
โอ้ปลื้มปริ่ม
ว่าเรา
กลับบ้านได้แล้ว
ยังยังทำงานก่อนทำงานก่อนแต่ว่าดีใจดีใจที่ที่เอ่อลูกค้าแบบไว้วางใจ
อืม
ให้เราสองคนแบบถือผลิตภัณฑ์ของเขาเพราะว่าผมก็ว่าเขาก็เชื่อว่าผลิตภัณฑ์ของเขาดีอยู่แล้วแหละแล้วก็เราแค่มาเสริมในส่วนส่วนนั้นที่เอ่อจะทำให้ผลิตภัณฑ์แบบอาจจะดูดีขึ้นหรือว่าอาจจะเอ่อทำให้หลายๆคนรู้จักมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เฮ้ยโฟร์ทไม่พูดเลยเหรอ
นี่ขนาดทำงานหนักนะผิวยังดีเลยอะ
เหนื่อยเหนื่อย
ใช่ครับก็ก็ก็เป็นแบบวัยรุ่นที่แบบว่าดูเขาเรียกว่าอะไรนะทำกิจกรรมบ่อยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าดีมากเลยที่ Colly มาแบบมาช่วยดูแลสุขภาพร่างกายของผมเองครับแล้วก็นั่นแหละของดีก็อยากบอกต่อครับก็อยาก
นี่
อ่าให้แฟนคลับได้ลองใช้เหมือนกันนะครับผมก็เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าคนโปรโมทสินค้าแล้วกันก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับนะ
ครับผม
นะครับบอส
ได้ครับ เฮ้ยไม่เอาบอสไม่เอาบอสไม่เอาบอส ไม่เอาบอสนะพี่ คือคือจริงๆ ไม่ไปไม่ถูกเลย บอสอันนี้บอสอะไรบอสบีอย่างเงี้ยเหรอไม่เอาไม่เอา ไม่เอา
พี่พี่เออ
นะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยกลูต้าในตลาด
โทษเลยครับ ร้อนเลยร้อนเลย
กลูต้าในตลาดเออร้อนจริงกลูต้าในตลาดมันมีเยอะมากนะครับ
ครับ
เราเนี่ยเป็นแบรนด์แรกๆที่ทำกลูต้าที่เป็นอัดเม็ดนะครับผมแล้วก็ขายให้กับลูกค้านะครับผมซึ่งกลูต้าจริงๆชื่อเหมือนกันแต่คุณภาพไม่เหมือนกัน ข้างในนะครับ ส่วนผสมเหมือนกัน แต่ คุณภาพก็ไม่เท่ากันนะครับผม
อ่า
Colly ของตัวกลูต้าอย่างเนี้ยเราอยู่มาสิบปีแล้วนะครับผมแล้วก็ ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านหลายมรสุมนะครับผมแล้วก็อยู่ใน modern trade ต่างๆด้วยนะครับก็ถ้าเลือกกลูต้าทั้งทีต้อง Colly กูต้าซีครับว้าวเฮ้ยลืมทำท่าเลยอ่ะ
ว้า ว
โอเคงั้น
เจ๋ง
อ่ะเอาใหม่
เจมโพส
สุดท้ายฝากให้น้องๆฝากถึงผลิตภัณฑ์ดีๆหน่อยค่ะ
ครับผมก็อย่างที่พี่บอกครับอ่าคุณภาพดีนะครับราคาดีนะครับแล้วก็จับต้องได้นะครับก็อยากให้ทุกคนลองใช้กันนะครับ Colly Gluta C นะครับก็อ่าพวกเราใช้เองนะครับเรารู้สึกว่ามันดีก็อยากบอกต่อทุกคนให้ใช้เหมือนกันนะครับก็แล้วก็อ่านอกเหนือจากผลิตภัณฑ์ที่มันมีคุณภาพแล้วนะครับก็จะมีกิจกรรมที่ได้เจอแฟนคลับนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ก็รอติดตามนะครับอย่างวันนี้ครับก็เป็นอีกวันหนึ่งที่สนุกเหมือนกันครับก็รอติดตามกิจกรรมอื่นๆของ
เฮ้ย
Colly นะครับผม
คราวหน้ามีทีเด็ด
มีแน่นอนใช่ไหมคะ
ทีเด็ดใช่ไหมครับ
ครับผมมีทีเด็ดนะฮะมีทีเด็ดต่อ
อุ้ย spoil อุ้ยดีครับ
เจอน้องได้อีก
ดีครับดีครับ
เออ
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผม
อินเสิร์ตแป๊บนึงค่ะ